ความปลอดภัยในงานทำความสะอาด Safe Cleaning จำลองสถานการณ์ พนักงานทำความสะอาด เป็นหนึ่งในประเภทของงานที่หลายคนคุ้นเคยเป็นอย่างดี เพราะไม่ว่าจะเป็นอาคารสำนักงาน โรงเรียนและโรงแรมก็ล้วนแล้วจะมีอาชีพพนักงานทำความสะอาดประจำอยู่ เพื่อทำความสะอาดให้กับสถานที่เหล่านี้ทั้งสิ้น เมื่อเห็นพนักงานทำความสะอาดสวมชุดแบบฟอร์มทำงานอยู่ตามสถานที่เหล่านี้จึงไม่น่าแปลกใจสักเท่าใดนัก แต่หลายคนอาจไม่เคยทราบมาก่อนว่าที่จริงแล้ว พนักงานทำความสะอาดกำลังเป็นที่ต้องการอย่างมากในตลาดแรงงานโลกเช่นกันพนักงานทำความสะอาด คืออะไร พนักงานทำความสะอาดหรือ แม่บ้าน คือแรงงานที่มีหน้าที่ในการทำความสะอาดพื้นที่ที่ได้รับมอบหมายเพื่อให้มีความสะอาดอยู่เสมอ ทำให้อาชีพนี้มักที่จะต้องเผชิญหน้ากับสิ่งสกปรกอยู่เป็นประจำ ด้วยเหตุผลดังกล่าวทำให้จำนวนของพนักงานทำความสะอาดในต่างประเทศลดน้อยลงทุกปีและมีความต้องการแรงงานพนักงานทำความสะอาดในต่างประเทศเพิ่มมากขึ้นเช่นกัน ห้าสในการทำงานสทีหนึ่งสสางทำให้เป็นระเบียบสที่สองสะดวกวางของในที่ที่ควรอยู่สที่สามสะอาดทำความสะอาดสที่สี่สุขลักษณะรักษาทำความสะอาดสที่ห้าสร้างนิสัยฝึกให้เป็นนิสัย ในขั้นต่อไปก่อนเริ่มทำความสะอาด เราก็มาเตรียมวัสดุอุปกรณ์ในการทำความสะอาดให้พร้อมกันก่อน เช่นไม้กวาด ไม้ถูพื้น แปรงขัดพื้นและน้ำยาทำความสะอาดต่างๆที่เราต้องใช้ก่อนใช้เราต้องทำความรู้จักและอ่านฉลากวิธีใช้และสัดส่วนการผสม เพื่อใช้ทำความสะอาดในพื้นที่ต่างๆ ก่อนที่เราจะทำความสะอาดสิ่งสำคัญอันดับแรกที่จะต้องทำ คือการตั้งป้ายเตือนสำหรับพื้นที่ที่มีผู้คนเดินผ่านไปมา หรือพื้นที่ที่มีผู้คนเข้ามาใช้งานเช่น ห้องน้ำเป็นต้นเพื่อป้องกันการเกิดอันตราย การทำความสะอาดให้เริ่มจากพื้นที่ที่อยู่ด้านบนก่อนเสมอ เช่นเพดานห้องหากมีหยากไย่หรือฝุ่นเกาะอยู่ให้ปัดลงมาก่อนจากนั้นทำความสะอาดหลังในตู้หรือโต๊ะ ลงมาจนถึงพื้นห้องจากนั้นก็กวาดและเช็ดพื้นตามลำดับต่อไป หลังจากการทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการเก็บล้างทำความสะอาดอุปกรณ์ เช่นผ้าไม้อบเช็ดพื้นหลังใช้เสร็จแล้วควรซักล้างทำความสะอาดและตากให้แห้ง เพื่อยืดอายุการใช้งานจากนั้นนำไปเก็บให้เรียบร้อยจากนั้นล้างมือและทำความสะอาดร่างกาย เป็นอันเสร็จสิ้นงานทำความสะอาด